เจ็ดสิบห้า นะคะ A popular attraction นี่ให้ดูตรงนี้ ในแถวที่ สิบสี่ refers to คำว่า refers to คืออ้างถึงอะไร หนูคะ มีเทคนิคข้อหนึ่งลูก ในการทำโจทย์ประเภท refers to ค่ะ เวลาถามว่าอ้างถึงอะไร เฮ้ย ดูดี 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 แป๊บนึงนะ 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 ครูยกตัวอย่างนี้แป๊บนึงนะลูก แป๊บนึงนะคะคนสวย หนูคะ เวลาให้บรรทัดมาแบบเนี้ย สมมติครูถามว่า หนูคะ ไอ้ดาวเนี่ยมันหมายถึงอะไร ดาวเนี่ยมันอ้างอิงถึงอะไร เวลาจะหาว่ามันอ้างอิงอะไร ให้ดู ข้างหน้าเก่งมากลูก ย้อนกลับข้างหน้าค่ะ ไปข้างหลังได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะ มันแทนสิ่งที่กล่าวถึงไปแล้วค่ะ ข้างหลังอะยังไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นไม่เอานะคะ ต้องดูข้างหน้ามันอีกทีค่ะ แทนสิ่งที่กล่าวถึงไปแล้ว มันอยู่ไม่ไกลกันมาก ไม่ใช่ว่าห่างกันแบบพารากราฟนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวครูพาย้อนค่ะ นี่บรรทัดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าบรรทัดสิบสี่อ่ะตรงนี้ Dingoes นะคะ มันอยู่ในออสเตรเลียมานานแล้ว ไอ้ส่วนขยายเราไม่ดูนะ จะได้ดูง่ายขึ้น ตัดตรงนี้นะคะ Dingoes are a protected species on Fraser Island and are are a popular attraction หนู ประธานของคำว่า popular attraction ต้องเป็นพหูพจน์ใช่ปะคะ หมายถึงตัวเกาะได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไอสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอ่ะ คือ คือใครลูก คือดิงโก้ค่ะ คือดิงโก้นี่ลูก เพราะฉะนั้นนะการที่เราจะมองพลาดว่าแบบเอ้ยเป็นเฟรเซอร์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องแย่ลูก ดีแล้วค่ะ เราแก้ตั้งแต่ตอนนี้เข้าห้องสอบเราจะได้ระวังตัวมากขึ้นลูกนะคะ มัน นี่ มันอยู่บน Fraser Island ขยายเฉยว่ามันอยู่เกาะนี้ และตัวมันน่ะทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาดูค่ะ เห็นปะคนเขาก็ไม่ได้กลัวลูกเขาก็อยากดูมันอยู่ดีนะคะ มันมีอะไรน่าดูลูกวัดแถวบ้านเราก็เยอะแยะ ใช่ไหมดิงโก้น่ะ แต่แถวบ้านเราเชื่องเนาะ โดนทำให้เชื่องแล้วนะคะ เข้าวัดไปกระดิกหางอย่างเดียวเลยอะหมาลูกหมานั่นแหละค่ะ อ่ะ ตอบข้ออะไรดีคะ ข้อเจ็ดสิบห้า สองเลยค่ะ มันหมายถึงตัวหมาเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวนะ อันอื่นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คือได้คำตอบที่ที่แบบตรงใจแล้วอะค่ะ คำถามประเภทนี้ไม่ต้องย้อนดูนะลูก ตอบปุ๊บผ่านเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะอ่านที่เหลือทำไม มันไม่ใช่คำตอบอะนะคะ ไปเจ็ดสิบหกค่ะ The best headline of this news article is บทความข่าวนี้ค่ะ มี headline ที่ดีที่สุดว่าอะไร headline คือพาดหัวข่าวค่ะ แน่นอนหนูอ่านข่าว ต้องมี พาดหัวข่าวนะคะ ทุกคนคะ headline ค่ะ ต้องการอะไรจากหนู headline จะต้องครอบคลุมค่ะ หมายความว่าต้องเก็บครบทุกประเด็นไหมลูก เก็บครบทุกประเด็นนะคะ ขาดไม่ได้เกินไม่ได้นะคะ อันแรกค่ะ Dingoes draw tourists to Fraser Island. Dingoes ดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังเกาะ Fraser ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าครูต้องเขียนข่าวที่เป็นข้อดีของดิงโก้อย่างเดียวดิ แต่เวลาครูบอกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวอ่ะ แล้วเปิดหัวข้อข่าวด้วยดิงโก้ลากเด็กอะลูก หนูอยากเที่ยวไหม น่ากลัวไหม เหมือนแบบมหาลัยครูอย่างเงี้ยค่ะ มหาลัยศิลปากรร่มรื่นค่ะ แต่เปิดเรื่องแรกนักศึกษาโดนตัวเงินตัวทองกัดอย่างเงี้ยลูก หนูอยากมาไหมอะมอครูอะมันไม่ใช่ที่น่ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรแบบเนี้ยไม่เอาอ่ะเยอะจริงค่ะลูก เยอะจริงไม่ใช่เรื่องตลกลูกเยอะมาก เยอะจนแบบว่าถ้าหนูวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วเจอน้องอะหนูจะเปลี่ยนเป็นวิ่งเอาชีวิตรอดแทนนะคะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะอะเป็นสิบอะค่ะ หนูน่ากลัวมากค่ะ ครูเคยแบบว่าเห็น แต่ว่าเพื่อนครูน่ารักอะเพื่อนครูให้ขนมปังน้อง แล้วก็ลูบหัวน้องนะคะ น้องให้ลูบลูก น้องกินขนมปังแล้วน้องก็แบบ เออ ให้ลูบทีนึง น่ารัก แล้วแขนเพื่อนครูหายด้วยใช่ปะเออ นะคะ ข้อสองค่ะ Dingoes on Fraser Island attacked camping tourists นะคะ ดิงโก้ที่อยู่บนเกาะเฟรเซอร์โจมตีนักท่องเที่ยว เฮ้ยดูดีอะโจมตีจริงเพราะว่า baby ที่โดนก็เป็นลูกของนักท่องเที่ยวนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ข้อสาม Dingo drags toddler from bed on Fraser Island. From bed เนี่ย คือเราอย่าอย่าไปแปลว่าเตียงแปลว่าที่นอนได้ลูก เหมือนลากลากในที่นอนน้องเลยอะเฮ้ยดูดีนะ ดูดีใช่ไหมเก็บไว้ก่อนนะ ดิงโก้ลากเด็กนะคะ ลงมาจากที่นอน หนูระหว่างคำว่านักท่องเที่ยวกับเด็กอะอะไรดีกว่ากัน เด็กค่ะ นักท่องเที่ยวกว้างไปปะลูก กว้างไปนะ มันเหมือนโจมตีนักท่องเที่ยวแบบผู้ใหญ่อาจจะโดนมันวิ่งมากัดก็ได้อะค่ะ อันนี้มัน too broad อีกแล้วลูก กว้างไปนิดนึง เราเก็บข้อเด็กไว้ข้อสามนะ ลากจากที่นอนเลยค่ะ ก็คือเหมือนเข้าไปลากถึงในเต็นท์เลยอะข้อสี่ค่ะ toddler killed เวลาใช้ verb สามขยายคำนามข้างหน้าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันได้เหรอคะ verb สามปกติอยู่คนเดียวได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะ แต่ตรงนี้ verb สามมันเป็น verb ไม่แท้ สามารถใช้ตัวเดียวได้ค่ะ เป็นการขยายคำนามหน้ามัน ให้รู้ว่าคำนามนั้นเนี่ยถูกกระทำลูก เด็กถูกฆ่านั่นเองค่ะ บนเกาะเฟรเซอร์โดยดิงโก้ ก็อย่างที่บอกน้องตายปะ น้องยังไม่สู่ขิตนะลูก น้องยังอยู่ค่ะ ไม่ได้ น้องไม่ได้แบบสู่ขิตในวันที่ดือ เพราะฉะนั้นไม่ได้อีแฟนคลับธิดาพร ข้อ สี่ นะคะ ไม่เอานะ ข้อ ห้า ค่ะ Baby Azaria killed on camping around in Australia น้อง Azaria ถูกฆ่าค่ะ แต่ถูกฆ่าเอ่อครูอ่านเป็น camping around ใช่ปะ camping ground นะคะ น้องถูกฆ่าในบริเวณตั้งแคมป์ค่ะ แล้วใครฆ่าน้องบอกไหมลูก ไม่ได้บอก อารยาไม่ได้ฆ่า พยูนก็ไม่ได้ฆ่า ทำไม ไม่มีพิรุษนะ แล้วใครฆ่าอารยา อย่าเลยลูก อย่าอย่าให้ครูนอกเรื่องได้ไหมอะทำไมหนูชอบพาครูออก แล้วแล้วครูก็ชอบเล่นด้วยนะ ไม่เอา หยุดนะแต๋วเงียบๆเลย Baby Azaria นะคะ ถูกฆ่า อันเนี้ยข้อเนี้ยครูให้คำว่า too broad อีกแล้ว หนูอันนี้คือกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญเลยอะน้องโดนฆ่าตอนตั้งแคมป์แล้วใครฆ่าน้องอะไม่รู้ ไม่เอา ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ สาม ดีสุดแล้วค่ะ คือเพราะว่าเขาบอกอยู่ว่ามันเข้าไปถึงในรถบ้านของน้องนะคะ แสดงว่าลากน้องจากเตียงเลย ตอบข้อ สาม ดีที่สุดแล้วค่ะ โอเคค่ะ จบข้อ เจ็ดสิบหก นะคะ